สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึง Ajcharaporn Kongyot มาเรียนรู้เล็กน้อยเกี่ยวกับประวัติและอาชีพของเขาในวอลเลย์บอล Ajcharaporn Kongyot เกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2538 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชประเทศไทยเป็นนักวอลเลย์บอลชาวไทยที่มีชื่อเสียงซึ่งเป็นที่รู้จักจากทักษะในสนามและอาชีพที่โดดเด่นในระดับนานาชาติก้องยศเริ่มเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่อายุยังน้อยและแสดงความสามารถที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเริ่มเขามีความเป็นเลิศในทีมเยาวชนของประเทศไทยและได้รับความสนใจอย่างรวดเร็วจากโค้ชทีมวอลเลย์บอลและผู้สรรหาบุคลากรทั้งในประเทศและต่างประเทศอาชีพการงานของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อเธอเข้าร่วมชมรมวอลเลย์บอลในประเทศไทยซึ่งเธอมีบทบาทสำคัญในการแข่งขันระดับชาติและระดับนานาชาติหลายรายการด้วยความสามารถของเขาในด้านการโจมตีและการป้องกันเขามีส่วนสำคัญต่อความสำเร็จของทีมและได้รับการยกย่องจากผลงานของเขาในสนามเธอเคยเล่นในสโมสรวอลเลย์บอลดังต่อไปนี้เซอร์พริมชลบุรี อีเทคตั้งแต่ปี 2553 ถึง 2554 ช้างตั้งแต่ 2554 ถึง 2555 นครราชสีมาตั้งแต่ปี 2556 ถึง 2557 มหาวิทยาลัยรัติบัณฑิตตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2559 PEA CCK ตั้งแต่ปี 2560 ถึง 2561 จาการ์ตา 46 ของอินโดนีเซียตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2562 โซริเอบิลดีซีจากประเทศตุรกีตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2566 และ NEC Red Rockets ตั้งแต่ปี 2566 เขาได้บรรลุความสำเร็จที่สำคัญสำหรับทีมชาติไทยแล้วเช่นเหรียญทองในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนคอนราชสีมา 2556 เหรียญทองในการแข่งขันถ้วยเอเชียที่จัดขึ้นที่อัลมาตี 2555 และ 2 เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในเนปิดอร์ 2556 และรุ่นสิงคโปร์ 2558 ในระดับนานาชาติ Ajcharaporn Kongyot เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันมากมายเธอเป็นที่รู้จักจากความเก่งกาจและความสามารถในการปรับตัวเข้ากับบทบาทต่างๆภายในทีมไม่ว่าจะเป็นตัวรุกตัวบล็อกหรือกองหลังการอุทิศตนให้กับกีฬาและจรรยาบรรณในการทำงานของเขาได้รับการยกย่องจากโค้ชและเพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน ก้องยศชื่นชมทั้งความสามารถในสนามและทัศนคติเชิงบวกและความเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม Ajcharaporn Kongyot ยังคงเป็นบุคคลสำคัญในวงการวอลเลย์บอลไทยและนานาชาติสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นรุ่นเยาว์และแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกด้วยพรสวรรค์และความมุ่งมั่นของเขานั่นสินะขอบคุณสำหรับการชมวิดีโอฉันขอให้คุณชอบแสดงความคิดเห็นและติดตามช่องแล้วพบกันใหม่